สวัสดีครับฟุกบอยฟลุกนะครับผมก็ มาแกะกล่องนะครับผมน้ำหอมจาก GUERLAIN นะครับซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นคอลเลกชันที่แปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับว่า Art and Matter นะครับก็คือแบบศิลปะนะครับแล้วก็ สสารนั่นเองนะฮะ มาแกะกันเลยนะครับกลิ่นนี้ก็คือแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า Purple Carnation นะครับหรือว่าก็คือดอก Carnation สีม่วงนั่นเองนะครับมีข้อมูลนะครับที่ผมพบและน่าสนใจก็คือมีหลายคนบอกว่าเฮ้ยนี่มันคือการแบบ เปลี่ยนชื่อนะครับของน้ำหอมเดิมนะฮะ GUERLAIN ที่ชื่อว่าลุยนะครับก่อนที่ออกมาก่อนปี 2020 นะครับผมแต่ก็มีคนนะ ก็เหมือนแบบขัดกันนะเขาก็บอกว่าเอ้ยกลิ่นมันคล้ายก็จริงแต่ มันมีความคงทนของกลิ่นมากขึ้นนะฮะ เพราะว่าต้องบอกว่าน้ำหอมคอลเลกชันนี้นะครับก็ถูกวางเป็นแบบ เรียกว่าเป็นตัวท็อปของแบรนด์นะครับนี่แกะเรียบร้อยแล้วนะครับผม วัสดุกล่องผมชอบนะผมชอบแบบกระดาษที่มันมีแบบ texture นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับมีความเงา ด้านล่างนะครับก็มีรายละเอียดนะครับของ เจ้าตัวกลิ่นนะฮะ เรียบร้อยดีนะครับงานดูเรียบร้อยนะครับ โอเค นะมาเปิดข้างในกัน นะครับ สิ่งที่ลุ้นคือ มันคือกลิ่นได้ถูกก็โอ้โห งงเหมือนกัน ว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่านะครับกลิ่นที่แบบเลือกมานะครับ ไม่ใช่เลย นี่นะครับเป็น ออกสีม่วงๆนะครับเดี๋ยวดูฐานก่อนเรียบร้อยนะครับงานกล่อง ดีเลยนะครับก็คงน่าเก็บเนาะปกติก็คือผมแบบทิ้งกล่องหมดเลยฮะทุกอย่าง โอเคอันนี้คงเป็นอันที่แบบเก็บอะคนดูแบบเขาตั้งใจทำมาก โอเคฝานะครับอันนี้คือฝาเรียกว่าฝาแบบมาตรฐานดีกว่าของตัว ของคอลเลกชันนี้นะครับซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นขนาดไหนฝาจะเท่ากันนะครับ50 100 แล้วก็200ตัวนี้จะเป็นไซส์100 ml นะครับผม ดูไม่ใหญ่มากแต่คือด้วยความเป็นสี่เหลี่ยม เรียกว่าเนี่ยจัตุรัสนะครับผมมีมุมตัดนะฮะ มันก็เลยดูแบบไซส์ขนาดย่อมหน่อยนะฮะมีตัวผึ้งนะครับผม โอเค แต่ ที่มันพิเศษคือเจ้านี่ครับผม อยู่ในถุงผ้านะครับถุงผ้าจะบอกว่าดีมากผมชอบ texture เหมือนกัน ก็มีการสกรีนนะฮะคำว่า GUERLAIN นะครับ ใส่อะไรมานะครับมันคือใส่เจ้าตัว ฝานะครับที่เรา custom เอง นะครับเพราะว่าเขาก็จะมี ส่วนของชิ้นด้านบนนะครับมันจะแยกมานะฮะ ชิ้นด้านบนก็จะมีหนังมีไม้มีลายหินอ่อนเงี้ยซึ่ง โอเคมันจะมีต้องบอกว่ามีแบบที่อันเนี้ยเราไม่ต้อง เสียเงินซื้อเพิ่มนะครับแต่ถ้าจะมีแบบที่ดูเป็น งานอาร์ต ขึ้นมานะครับผมอันนั้นเนี่ยก็จะเสียเงินเพิ่มประมาณ 5,000 นิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ตรงส่วนที่เราเลือกได้อีกก็คือเชือกนะครับที่เราสามารถเห็นไหม ปกติมันเป็นสีดำดำใช่ไหมครับผมก็เลือกเลยเป็นสีทองนะครับแล้วก็เลือกตัวนี้ได้ นะครับ ตัวนี้มันจะคล้ายกับ คลั่งใช่ไหมที่เอาไว้แบบ ตอนเราแบบจดหมายแต่ก่อนแล้วเราแบบปิดผนึกอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือ ตัว BA นะครับผม จะ นั่งทำให้เรา ด้วยมือนะครับนั่งทำให้เลยนะครับตามที่เราเลือกนะครับมาประกอบชิ้นเนี่ยมันก็จะคือมีสีดำชิ้นนี้นะครับ1ชิ้น มีเจ้าตัวฝาด้านบนนะครับเนี่ยชิ้นตรงนี้1ชิ้น เชือกนะครับแล้วก็ ตัว เนี่ยตัวรัดนะครับตรงนี้อันนี้มีสีดำกับสีทองเชือกมีหลายสีนะครับผม โอเคมาลุ้น <laughs> ใช่ไหมผมขอดมกันนะ โอเคใช่ใช่ใช่ <laughs> ใช่กลิ่นที่เลือก คือกลิ่นนี้ครับมันจะเป็นกลิ่นเหมือนแบบ ไม่ว่าก็ต้องเป็นคาร์เนชั่นนะแต่ก็คือมันจะมีลักษณะของกลิ่นของหนังด้วยนะครับแล้วก็มีกลิ่นของแบบ ควัน คือ ผมจะชอบน้ำหอมกลิ่นแนวนี้แล้วก็กลิ่นมันจะแบบ ติดผิวจังบางๆดูแบบ มันจะมีความเย้ายวนของกลิ่นอยู่ก็เลยจะเป็นกลิ่นที่แบบ อันเนี้ยจริงๆผมมีอีกกลิ่นหนึ่ง ที่ต้องบอกว่าคล้ายกันนะครับก็คือชื่อ Skin on Skin นะครับเดี๋ยวไว้เอามาให้ชมกัน มันก็จะเป็นกลิ่นนั้นก็จะจริงๆความหมายมันก็จะคล้ายๆกันคือเป็นเหมือนแบบ เป็นแบบแนวอีโรติกนะครับผมตอนที่แบบคนสองคนแบบ เนื้อหนังมันแบบมีการเบียดเสียดสีกันเนี่ย คุณจะได้แบบความรู้สึกแนวนั้นนะ แล้วกลิ่นต้องบอกสำหรับผมนะผมว่ากลิ่นแนวเนี้ย มีความแบบติดทนนะติดทนแต่มันมีลักษณะอย่างหนึ่งคือมันจะไม่ใช่กลิ่นที่แบบ แนว generous ก็คือแนวแบบฟุ้งกระจายไม่ใช่แบบ fruity floral อย่างเงี้ยนะครับแต่มันจะเป็นกลิ่นที่แบบ อยู่บนผิว มีความแบบ ละมุนละมุนคือต้องเป็นคนที่ได้อยู่ใกล้เราจริงๆนะครับแล้วจะได้กลิ่นแล้วมันมีความแบบ ที่ออกคำยั่วยวนอยู่ อันนี้นะครับตัวนี้จะเป็นกลิ่นที่ ถ้าถามว่าออกมาก็จะประมาณปี 2021 นะครับผม ที่ ผมก็เลยแบบเนี่ยเลยเอาจริงๆเหมือนเล่าตอนที่เล่าช่วงแรกผมก็เลยติดใจเลยว่าแบบ สรุปว่ามันเหมือนกลิ่นลุยจริงหรือเปล่า เราอยากรู้เลยอะนะครับ เดี๋ยวไว้ต้องหาคำตอบ ว่าเป็นยังไงแต่อย่างน้อยถ้าถามนะ คือผม ชอบในลักษณะของการออกแบบแล้วก็ในเรื่องของ craftsmanship ที่ มีการทำนะครับฝาเพื่อนี่สมมติอันนี้ใช่ไหมอันนี้ของปกตินะครับ แล้วเราเปลี่ยนฝา เป็นแบบของเรา แล้วจริงๆสามารถ คัสตอมนะครับเป็น ลักษณะ เลเซอร์ลงไปบน ขวดได้อีกนะเป็นชื่อของเราก็ได้แต่ผมชอบให้มัน ไม่มีมากกว่า <laughs> นะครับผมชอบให้มันเป็นแบบ original นะครับผม ก็เรียกว่าแบบเหมือนพอใจในเรื่องของการที่เรา custom ได้นะครับก็เลยแบบ ถือว่าพึงพอใจเลยนะฮะแล้วก็เป็นคนชอบแนวกลิ่นนี้อยู่แล้วนะฮะแล้ว กลิ่นนั้นก็ใช้ไปประมาณหนึ่งแล้วก็ เริ่มเป็นห่วงว่าน่าจะหาซื้อไม่ได้นะเพราะว่าต้องบอกว่าน้ำหอมกลิ่นโปรดผมเนี่ยจะเป็นแบรนด์แบบ มีคนถามเหมือนกันตอนซื้อน้ำหอมว่าเฮ้ยจริงๆน้ำหอมแบรนด์ที่ผมมีเยอะที่สุดนะครับก็จะเป็น Amouage นะครับผมซึ่งก็จะเป็นแบบ กลิ่นหนังกลิ่น วูดดี้กลิ่นแบบ เครื่องเทศนะครับเป็นหลักเลย ผมชอบกลิ่นที่แบบค่อนข้างหนักๆหน่อยนะครับก็ นอกจากวันแบบสบายๆจริงๆผมก็จะมีแบบน้ำหอมกลิ่นแบบพวกแบบ citrus นะฮะกลิ่นแบบ fresh เงี้ยนะแต่ต้องบอกหลักยังไงผมก็จะแอบฉีกกลิ่นแบบเนี้ย ลงไปคือผมเป็นคนที่แบบค่อนข้างชอบในการ combine นะครับตัวน้ำหอมมากมาก ก็จะแบบมีน้ำหอมวางไว้แล้วเราก็จะจำกลิ่นได้ว่ากลิ่นไหนมันเป็นยังไงเราก็จะจับ ผสมกันนะครับในแต่ละวันให้มัน ไปตามอารมณ์เราไปตามในส่วนของ โอกาสที่เราจะไปนะครับแล้วก็สิ่งที่เราจะสื่อสาร น่าสนใจมากนะครับตรงนี้ก็คือแบบ อย่างที่ไปงาน Chanel มานะครับเลอนะครับเขาก็จะพูดว่าแบบน้ำหอมมันคือ invisible accessory คือมันทำให้เรารู้สึกได้แต่มันมองไม่เห็นนะครับแล้วที่สำคัญ น้ำหอมที่มีคุณภาพ มันจะมี ลักษณะที่ เราได้กลิ่นแล้วเราไม่รู้สึกว่า มันง่ายๆนะ มันจะไม่บาดจมูก ไม่รู้สึกฉุน มันจะรู้สึกถึงจะกลิ่นแรงแค่ไหนนะ มันรู้สึกว่าเฮ้ย เรา รู้สึกสูดดมมันได้ เพียงแต่ว่ามันจะสื่อสาร ได้ในแต่ละมุมมองไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับกลิ่นที่เรา เลือกนะครับ โอเคครับผม แล้วยังไงเดี๋ยวผม อาจจะมี เรื่องเล่าของกลิ่นนี้ต่อ เพราะจริงๆกลิ่นนี้มีแต่ละกลิ่นของตัวคอลเลกชันเนี้ยก็จะมีเรื่องเล่าแตกต่างกันนะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ